สวัสดีค่ะ มาแล้วนะจ๊ะคุณขา มาพร้อมกับลายผ้าสีสันสดใสมากเลย อยากจะบอกคำนี้นะคะ ต้องแจ้งว่าใน อี พี นี้นะคะเป็นงานผ้าป่านนะคะคุณขาตามนี้เลยค่ะนะคะเอ่อรอบอกอยู่ตรงนี้ส่วนกางเกงอยู่ตรงนี้นะคะเอวนะคะอยู่ตรงนี้ขนาดเสื้ออยู่ตรงนี้ค่ะราคานะคะเสื้อกับกางเกงตัวละนะคะเสื้อก็หนึ่งเก้าเก้ากางเกงก็หนึ่งเก้าเก้าค่ะคุณลูกค้าท่านไหนชื่นชอบนะคะเสื้อผ้าป่านนะคะปกเชิ้ตกระดุมผ่าหน้ามีกระเป๋านะคะหนึ่งใบรอบที่แล้วพี่บีทำออกไปแล้วนะคะปรากฏว่าตอนนี้เติมของรุ่นนั้นไม่ได้เลยนะคะเพราะว่าจะไปเติมแล้วเขาบอกหมดแล้วจ้าก็เลยนะคะได้นะคะเอารุ่นใหม่ล่าสุด พี่บีพูดคำนี้นะคะว่ารุ่นใหม่ล่าสุดนะคะของทางร้านเขามาจัดนำเสนอลูกค้าแล้วค่ะนะคะมีสามสีด้วยกันใครชื่นชอบนะคะคอลเลกชันตัวนี้นะคะสีอะไรแจ้งไปได้เลยนะคะหรือจะรับกางเกงอย่างเดียวก็ได้เสื้ออย่างเดียวก็ได้เพราะพี่บีขายราคาเท่ากันนะคะคุณขาเรามาดูสีกันค่ะพี่บีมีนะคะเสื้อสีส้มนะคะคุณตัวนี้เราเรียกส้มเด้อตามมาด้วยนะคะตัวนี้เราเรียกนะคะชมพูค่ะช้าๆชัดๆเลยนะคะงานผ้าป่านส่วนที่พี่บีใส่เราเรียกฟ้า เราเรียกนะคะคุณขาว่าฟ้ามีด้วยกันทั้งหมดสามสีคุณลูกค้าท่านไหนนะคะชื่นชอบนะคะคอลเลกชันรุ่นนี้สีไหนสีอะไรแจ้งนะคะน้องมาได้เลยค่ะคุณมีกระเป๋าด้วยนะคะมีกระเป๋าทั้งซ้ายและขวาใครสนใจใครชื่นชอบคอลเลกชันตัวนี้รีบจับจองมาค่ะก่อนที่จะหมดอีกนะคะคุณขาเพราะว่าอย่างที่เรารู้กันช่วงนี้ตลาดจะไม่ค่อยทำสินค้าเยอะ นะคะสีหนึ่งประมาณสักสามสิบนะคะห้าสิบตัวนี้ถือว่าเยอะมากแล้วนะคะเพราะฉะนั้นถ้าช้าหมดนะคะรีบจับจองกันด่วนๆเลยค่ะสามสีด้วยกันนะคะกับคอลเลกชันดีไซน์ลายผ้าตัวนี้นะคะดูช้าๆชัดๆกันอีกหนึ่งรอบเสื้อนะคะคุณขาพร้อมกางเกงค่ะคุณลูกค้าท่านไหนนะคะชื่นชอบนะคะสีอะไรสีไหนก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะนี่จะเป็นทรงนี้ค่ะใส่ชิลๆนะคะใส่สวยๆใส่สบายๆกับอากาศหน้าร้อนในช่วงนี้ต้องแจ้งเลยนะคะว่าช่วงนี้อากาศร้อนมากนะคะนี่ยังแค่เดือนมีนาแล้วถ้าเดือนเมษาล่ะจะไปจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะเพราะฉะนั้นนะคะก็หางานพี่บีก็เลยนะคะหางานเนื้อผ้าที่ใส่สบายใส่นะคะสะดวกให้กับคุณลูกค้าใครชื่นชอบก็รีบจับจองมานะคะคุณขาแจ้งน้องว่า อี พี สองห้าห้าค่ะจะรับเสื้ออย่างเดียวก็ได้รับกางเกงอย่างเดียวก็ได้หรือจะจับแมทชิ่งคู่ก็ได้ค่ะได้ทั้งหมดเลยนะคะแล้วแต่คุณลูกค้าจัดสรรเลยนะคะว่าชื่นชอบเป็นแบบไหนนะคะคุณขาช่องท ทางการติดต่อของเรานะคะก็มีนะคะทั้งเบอร์โทรแล้วก็ลิงก์ Line add พี่บีลงไว้ให้คุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะกับงานสวยๆงานเก๋ๆที่ตั้งใจนะคะคุณขาบอกเลยว่าตั้งใจนะคะนำเสิร์ฟลูกค้าเลยค่ะวันนี้เป็นวันเหนอถ้าพี่บีจำไม่ผิดรู้สึกวันนี้จะเป็นวันจันทร์นะคะวันจันทร์ที่สิบ วันจันทร์ที่สิบมีนานะคะพี่บีเพิ่งกลับจากประตูน้ำเมื่อหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาให้พี่เขารีบขึ้นนะคะแล้วรีบเสิร์ฟคุณลูกค้าเลยค่ะเพราะฉะนั้นคลิปนี้ลงนะคะคุณขาอย่าลืมนะคะรีบจับจองมาได้เลยกับงานสวยๆแบบนี้ค่ะคุณใครสนใจแจ้งมานะจ๊ะ